สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Belle.Alive39 นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นสวนน้ำกันค่ะที่ Columbia Pictures ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ราคาบัตรนะคะนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ อันนี้มาในธีมฮาโลวีนโอ้น่ากลัวมาก นี่นะคะ คนเยอะมากทุกคน นี่แล้วก็ถึงสวนสนุกแล้วค่ะนี่ ค่ะทุกคนเบลก็อยู่ในสวนน้ำแล้วแต่ว่าอากาศร้อนมากแบบร้อนมากๆเลย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ ว่าที่นี่เขาจะเล่นกันสนุกแค่ไหนนี่เบลมาครั้งแรกตื่นเต้นมากค่ะทุกคน นี่ให้ดู
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนน้ำของโซนเด็กนะคะ เดี๋ยวเบลพามาชมโซนอาหารกันก่อนดีกว่า นี่อาหารเพิ่มพลังของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปลุยสวนน้ำนะคะ ก็ขอกินสักหน่อยหนึ่งดีกว่า นี่ของกินเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนสวนน้ำของผู้ใหญ่นะคะ ที่มีให้เราเล่นถึงหลายเลเวลเลยค่ะนี่ ซึ่งเครื่องเล่นของเขานะคะหวาดเสียวทุกอันเลยค่ะทุกคนมีถึงประมาณ 6-7 ระดับเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็น่ากลัวค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนเหมือนทะเลเล็กๆนะคะ ให้เราแบบได้ว่ายน้ำเล่นหรือแบบนั่งห่วงยางแล้วก็ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของสไลเดอร์นะคะ ที่เราเล่นลงมาเสร็จแล้วนะคะ เป็นของระดับ 4 และก็ 4.5 ค่ะ ซึ่งก็หวาดเสียวมากๆเลยทุกคนดูสิ
เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เพื่อเล่นน้ำก่อนนะคะ
นี่นะคะทุกคนเบลก็มาลองเล่นของเด็กก่อน จริงๆของเด็กมันก็หวาดเสียวนะทุกคน <laughs> สำหรับเบลอะก็คือมันน่ากลัวแล้วอะ แต่อันนี้ก็สนุกค่ะไม่หวาดเสียวมากสำหรับเด็กน้อยก็คือเล่นได้สนุกเลยกำลังดี นี่นะคะก็คือเบล นี่เรามาเล่นสไลเดอร์อันถัดไปกันเลยค่ะ อันนี้นี่คือลงเร็วมากทุกคนสิ อันนี้นะคะก็เป็นสไลเดอร์ที่สูงขึ้นมาหน่อยค่ะ แต่ยังเป็นของเด็กอยู่ ซึ่งอันนี้เบลก็รู้สึกแบบหวาดเสียวแล้วทุกคน คือมันแบบน่ากลัวแล้วอะ
ทุกคนคะด สภาพเบลตอนนี้คือแบบเปียกมากเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยอ่ะ
นี่นะคะทุกคนก็เป็นเลเวลที่ 4.5 และก็ 4 นะคะ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ซึ่งดูอันนี้นะคะ มันน่ากลัวแบบน่ากลัวมากแบบน่ากลัวเลย มันทิ้งตัวลงไปเหมือนเราตกตึกเลยอะดูสิ โอ้ยเสียวมาก ซึ่งบอกเลยนะคะ อันเมื่อกี้ที่เบลเล่นนะคะ ก็คือระดับ 4.5 นะ เบลยอมแพ้ตั้งแต่ระดับนั้นก็คือกรี๊ดจนเสียงหายไปเลยนี่ เรามาดูคนอื่นเล่นระดับถัดไปดีกว่า อันนี้ก็น่ากลัวค่ะ ก็คือแบบเขากรี๊ดเสียงดังมากทุกคน
ทุกคนคือน่ากลัวมากคือไม่อยากเล่นแล้วคืออยากกลับบ้านทุกที ใครเอาหนูมาอยากกลับบ้านแล้วมันน่ากลัวมากทุกคน นี่นะคะทุกคนอันที่เหมาะกับเบลที่สุดก็คืออันนี้ค่ะแค่ในหัว ดูสิ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ นั่งห่วงยางแล้วก็ชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะอันนี้สวนสนุก ก็คืออันใหญ่มากก็คือเบลไม่สู้นะคะแค่เลเวล 4.5 ก็ยอมแพ้แล้วมันมี6เลเวล ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Belle.Alive39 นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย